การเพิ่ม VAT สินค้า ให้กดปุ่มเพิ่มภาษีด้านบน จากนั้นกดเมนูเพิ่มภาษี เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาทดสอบการสั่งซื้อสินค้ากันค่ะ ตรงนี้คือภาษีที่ระบบคำนวณให้โดยอัตโนมัติค่ะ